กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่นะคะและ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่รูดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะเดี๋ยวเราก่อนอื่นนะคะมาสรุปกันนะเมื่อวานเมาตัวเลขนะคะ เอาเม็ดเดียวลง2ครั้งนะคะ สายด่วนไม่เอาลงเงินหลายพี่น้อง โอ้ยนะคะ เมื่อวานสายด่วนมานะ แต่น้องสาวโซ่ลงผิดนะคะ รีบนะทุกคน เงินหลายต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะ57นะคะมาเนาะ21หลุดนะคะ ใบน้อยจับชุดวินเข้า21 06นะคะ06หลุดนะ64หลุดนะคะ97มาตัวเน้นตัวชอบนะคะ63หลุด45จับชุดวินเข้านะคะรูด4มารูด5เข้าหลุดนะคะ23นะคะ จับชุดวินมานะคะ23สรุปแล้วเม็ดเดียวเข้า2นอยนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะสำหรับใบน้อยนะคะ ใบน้อยหอยสังเนาะก็จะเป็น63บวกลบคูณหารเบิ้ล22นะคะ19นะคะ บวกลบคูณหารนะคะได้19 04นะคะ บวกลบคูณหารนะคะได้21ตัวสุดท้ายจะเป็น75นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้เบิ้ล33สำหรับเม็ดเดียวเนาะให้รูด1 1กับ5นะคะ ขอรูดไปที่1 1 0 1 2 1 4ลืม13นะคะ15 6 17นะคะ แล้วก็19นะคะสำหรับแนวทางตัวเลขที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น10 01 12 21 19 91 13 31อีกคู่หนึ่งนะคะ คู่หนึ่งเขาเป็น16แล้วกันนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้กราบสวัสดีจ้า